สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้มาม่าวันจะมาอัปเดตสวนมือใหม่ สมัครเล่นหลังบ้านนะคะ ปีนี้ได้ปลูกผักชีเอาไว้ค่ะ ขึ้นมาสวยเชียว เพราะว่าปีนี้ฝนเยอะ แต่ก็ยังไม่โตมากมายได้แค่นี้ ได้ปลูกดอกไม้ผสม แล้วพวกนี้ก็คือต้นบรอกโคลีเนาะ และนี่ก็มีต้นสปราวส์ แล้วก็มีต้นหอม แล้วก็มีถั่ว ข้าวโพด อันนี้ก็ปลูกใส่กระถาง ก็ลองดูว่าอันไหนจะดีกว่ากัน ระหว่างที่เราปลูกลงดิน หรือไม่ก็กระถาง ที่นี่นี่แมลงแมงหอยทากอะเยอะ มากิน อันนี้ยังเล็กอยู่ อันนี้ยังเล็กอยู่มากเลย แคระแกน ปลูกดอกดาวเรืองเสริม ก็ไม่มีอะไรขึ้นคืบหน้ามากมาย อีก 2-3 เดือนก็จะหนาวอีกแล้ว อันนี้ขึ้นเองค่ะ ผักชีตรงนี้ขึ้นเอง ปล่อยให้มันขึ้นเอง ก็ไม่ได้ลงอะไร นี่ผักชีที่มันเหลือก็เลยโยนลงกระถางไป เนี่ย นี่ที่ว่าปลูกในกระถางอะเนาะ ดีสวยงามมากเลย บางทีก็เก็บเอาใบไปทานนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มาม่าวัน ขอบคุณมากๆค่ะ